สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการใครใครก็เข้าครัวกับผมเชฟปูครับวันนี้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเปิดตู้เย็นออกมาครับมีปลากระพงมีหน่อไม้จีนและก็มีกุ้งด้วย วันนี้เลยจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่าปลากระพง ผัดหน่อไม้จีนแต่ของเราเนี่ยต้องพิเศษและไม่ธรรมดาแน่นอน ก่อนที่เราจะไปทำกันเราต้องไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนครับ สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของเมนูปลากระพงผัดหน่อไม้จีนนะครับแน่นอนเริ่มต้นที่พระเอกของเราปลากระพง ที่เห็นอยู่ตรงปลายนั่นไม่ใช่ลูกปลากระพงนะฮะนั่นคือกุ้งเผอิญมันมีอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวผมเอามาทำเมนูนี้ด้วยเลยถือว่าแถม ต่อมาหน่อไม้จีนนะฮะอันนี้สามารถซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเห็ดหอมสดนะครับหาซื้อง่ายหน่อยจะเอาแห้งก็ได้แล้วแต่นะครับไม่ว่ากันต่อมาตัวนี้คือซอสพื้นฐานซึ่งประกอบไปด้วยซอสปรุงรสน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวและน้ำมันหอยนะครับเดี๋ยวอัตราส่วนอย่างละเอียดจะมีบอก ต่อมาขิงครับหั่นเป็นแว่นใช้แค่2แว่นพอ กระเทียมสับ เหล้าจีน น้ำมันงา พริกไทยป่น พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็กระเทียมเจียวครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปลงมือทำกันเลยครับ สำหรับเมนูปลากระพงผัดหน่อไม้ทะเลนะครับอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เรามีแถมกุ้งด้วยเพราะว่าเปิดเจอในตู้เย็นไม่เป็นไรกินได้เหมือนกันแต่ก่อนอื่นเราจะมาทำตัวปลากระพงก่อนก็แล่แบบเบสิกง่ายๆนะฮะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะทำแค่ชิ้นเดียวเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งอาจจะไปหาเมนูอื่นทำไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรดีคิดก่อน นะครับ ต้องการแล่ให้ปลากระพงเป็นชิ้น ตัดตรง ข้อต่อตรงคอแล้วก็หางแล้วก็กรีดเอาแต่เนื้อนะครับแบบนี้ ได้แล้ว1ชิ้น เดี๋ยวที่เหลือก็เอาส่วนของกระดูกปลาไปทำน้ำสต๊อกเลยก็ว่าไปโยนลงหม้อต้มไป ครับมาดูในส่วนของชิ้นปลา พอเราหั่นชิ้นออกมาได้แบบนี้นะครับจะมีส่วนของก้างติดอยู่ตรงปลายๆผมก็เอาออกด้วย เพื่อให้มันเป็นชิ้นเดียวสวยงาม คือต้องการมันเป็นแท่งยาวๆแบบนี้ครับ เศษก็เดี๋ยวไปทำไส้นู่นไส้นี่ได้ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาปลากระพงนะครับไปย่างในกระทะพร้อมกุ้งแล้วก็จะผัดใน ส่วนของหน่อไม้จีนด้วย เดี๋ยวดูต่อครับ อ่ะตอนแรกวางแผนไว้ว่าจะเอาปลามาหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ไปทอดเสร็จไปผัดกับหน่อไม้จีนแต่คิดว่า มันอาจจะดูธรรมดาเกินไปนั้นเปลี่ยนวิธีใหม่บ้างเดี๋ยวคุณผู้ชมมาสงสัยว่าอ้าวปลากระพงผัดหน่อไม้จีนแล้วทำไมไม่เอาไปผัด ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วกันเนาะอย่าไปคิดมากผมจะเอาปลามาย่างในกระทะ หรือว่าทอดด้วย น้ำมัน นิดหน่อย นะครับแบบนี้ กระทะร้อน แล้วก็เอาปลาลงทางด้านหนังนะฮะ ทิ้งไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวให้มันค่อยๆสุกด้านหนังก่อนแล้วถึงจะกลับด้าน หลังจากที่เมื่อกี้ ทอดปลาย่างปลาในกระทะ เรียบร้อยแล้วมาดูตัวแถมมีกุ้งเราแถมด้วยนะครับ เอาไปย่างก่อน ย่างให้สุกก่อน ทำไมเราถึงไม่ผัด รวมไปกับทุกอย่างเลยจริงๆแล้วผัดรวมไปเลยก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้ เราจะควบคุมความสุกของเนื้อสัตว์ได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมจะไม่เอากระเทียมใส่ลงไปแล้วก็ผัดกุ้งลงไปใส่หน่อไม้ที่ปรุงรสเลยจริงๆแล้วได้เหมือนกันถ้าคุณผู้ชมทำจนชำนาญแล้วก็สามารถจะทำได้นะครับ อันนี้ผมทำให้ดูแบบ เขาเรียกไงอะ วิธีที่ดีที่สุดก่อนนะหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ไปประยุกต์ใช้เอาละกัน ผม ผัดจนกุ้งเนี่ย สุกนะครับ ในระดับที่ผมโอเคแล้ว ก็พักกุ้งไว้กระทะใบเดิม มีกลิ่นทั้งปลาและกุ้งอยู่ใส่กระเทียมลงไปฮะ เห็ดหอม เติมน้ำมันเล็กน้อยถ้ารู้สึกว่าแห้งเกินไป ผัดไฟอ่อนๆให้มันกระเทียมมัน มีกลิ่นขึ้นมานะครับหรืออาจจะมี สีน้ำตาลอ่อนๆไม่เป็นไรในจังหวะนี้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสแต่ขออย่าให้ไหม้ก็แล้วกัน หลังจากนั้นใส่เหล้าจีนลงไปฮะ ใส่เหล้าจีน หน่อไม้จีนครับ ตอนนี้นะฮะผมก็จะปรุงรสด้วยซอสพื้นฐาน น้ำเปล่าหรือน้ำซุปนะครับใส่ลงไป ขิงฮะขิงนี่จะสับก็ได้หรือเป็นแผ่นก็ได้นะครับใส่ลงไป แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแผ่นอาจจะสังเกตยากนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะเข้ากับหน่อไม้จีนนะคุณผู้ชมทำเองอยากจะสับก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ พริกไทยป่น กระเทียมเจียว แล้วก็น้ำมันงา ครับ แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับหน่อไม้จีนเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมสามารถจะเอาปลาเนี่ยหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ไปทอดลงไปผัดรวมก็ได้นะครับเพราะหน่อไม้จีนเนี่ยเข้ากับอาหารทะเลเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าวันนี้เราทำในรูปแบบนี้ก็อาจจะดูแตกต่างออกไปผมก็ตักเจ้าตัว หน่อไม้จีนที่ผมผัด กับเห็ดหอมกับกุ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมาโรยบนปลาและอีกอย่างถ้าทำวิธีนี้นะครับก็จะได้ทานเนื้อปลาแบบนิ่มๆด้วยแล้วก็ ใช้น้ำมันน้อยด้วยนะครับ แบบนี้ตัวแถมคือกุ้งจริงๆแล้วกิน รวมกับปลาก็เข้ากันได้ดีเลยทีเดียว แบบนี้นะครับแล้วก็น้ำซอส ราด เป็นเมนู ที่แบบว่า ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นของในตู้เย็นน่ะเหมือนมาสตูดิโอแล้วมันมีของแค่นี้เรามา ปรับประยุกต์ใช้ได้แล้วผมบอกเลยว่า ผัดปลากระพงจานนี้นะครับทานกับข้าวต้มก็อร่อยข้าวสวยก็อร่อยนะฮะเอาพริกชี้ฟ้าใส่ลงไปมีสีสันนิดหน่อยแล้วก็ ผักชี เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูที่ผมให้ชื่อว่า ปลากระพงผัดหน่อไม้จีนอาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อยแต่รับประกันได้ว่าวันนี้คุณผู้ชมได้สาระความรู้ครบถ้วนแน่นอนและถ้าคุณผู้ชมนำเมนูนี้ไปทำทานที่บ้านนะครับผมก็รับรองกับคุณผู้ชมเลยว่าไม่ว่าจะทานกับข้าวต้มข้าวสวยข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับเมนูนี้นั้นต้องอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถจะติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเราอย่างเช่นเคยที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้ผมเชฟปูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ